สวัสดีครับพี่ชา
ไว้พระเถอะลูก
เมื่อยไหมพี่ผมนวดให้
สวัสดีพี่
อาร์ตทำไมเป็นเด็กที่ไม่มีมารยาทเลยเนี่ย
อะไรนะครับพี่
นั่งกับหัวว่าผู้ใหญ่
ทำไมพี่ทำกับผมแบบนี้อ่ะเคยดูดิก็นั่งค้ำหัวพี่เหมือนกันน่ะ
เขาค้ำหัวพี่ที่ไหนล่ะเขาต่ำกว่าพี่ตั้งเยอะ ดูสิ
เออ
พี่ชาร์ปครับผมอยากกินขนมเหมือนกันนะครับ
ได้สิน้องโดเดี๋ยวพี่ออกไปซื้อให้ ออกไป นี่พี่จะเอาเยลลี่ลูกตามา
อย่างเยอะ
ไปสิ อืม ส่วนอันนี้ แกเอาไป ส่วนทั้งหมดนี้ของโดทั้งหมดเลย
ของผมไปเลยเหรอ
ของผมทำไมได้กล่องเดียวอ่ะพี่ไอโดได้ตั้งห้าหกกล่องนู่นน่ะ
แกช่วยประหยัดค่าใช้จ่ายในบ้านหน่อยได้ไหมเฮ้ยอารมณ์เสีย ไปเอาผลก่อนดีกว่า เฮ้ยโดกินทั้งหมดเลยนะทำให้หมดของพี่ไปละ
ของครับ
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ยเจ็บ นี่ไง โอ้ โหมีตั้งเจ็ดอันนู่นน่ะ มีมังกรมีนกฮูกมีแพนด้าด้วย
เฮ้ย ทำไมของมึงสวยกว่าของกูวะ เดี๋ยวมึงเข้ามาให้หมดเลย เอามา เอามา
ทำอย่างนี้เนี่ย
ทำอะไรกัน
พี่ช้างก็ดูไอ้อาร์ตดิมันเอาเยลลี่ลูกตาผมไปอ่ะทั้งที่ของมันก็มีอ่ะ
อาร์ตทำไมทำอย่างนี้เนี่ยเราก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ
ผมไม่ได้เอาไปพี่
หลักฐานก็ยังอยู่ตรงนี้นี่ไง กลับไปสงบสติอารมณ์เดี๋ยวนี้จนกว่าลุงจะลาออก
โอเคนะจ๊ะ
ไป ขนมก็ไม่ต้องกินเอาไว้อย่างนี้แหละ ไม่ต้องเอาไปไป โดพี่เคลียร์แล้วนะ
ครับพี่ขอบมากครับ
กินเยลลี่ลูกตาให้อร่อยล่ะ
ก็ได้ครับพี่ขอบมากครับพี่ เฮ้ย นั่งล่าง
แล้วทำไมกูต้องนั่งข้างล่างวะมึงกับกูก็เท่าเทียมกันนี่ ใครเอากาวไว้ตรงนี้เนี่ย ไม่ได้ปิดฝาด้วย
อาร์ตทำไรอะ
เฮ้ยพี่ชาร์ป
ทำไมทำแบบนี้อาร์ตนี่ไม่เคยสั่งสอนให้ทำแบบนี้เลยนะรู้ไหมว่ากาวเป็นสิ่งไม่ดี ทำแบบนี้อีก
ผมไม่ได้ดมครับพี่ ผมเห็นกาวปิดไม่สนิทผมก็เลย
ไม่ต้องมาโกหก ก็เห็นอยู่ว่าทำอะไรอยู่ไปเก็บตัวนี้ ไป
ครับ
อืม
เฮ้ย มึงทำทำไมอย่างนี้วะ
แล้วจะทำไมอ่ะกูจะทิ้งขยะก็เรื่องของกูดิมึงมีหน้าที่กวาดมึงก็กวาดไปเข้าใจไหม
แต่อย่างนี้มึงเกินไปว่ะ
เสียงดังอะไรกัน
ก็ไอ้โดดิเอาทิชชู่มาปวยหัวผมอ่ะ
ไม่จริงหรอกโดไม่ใช่คนโกหกอย่างนี้ นี่คนอะไรเนี่ย หืม ต้องเป็นคนของแกแน่ๆไป ไม่ต้องกวาดแล้วเข้าไปในห้องอยู่นี้ไป อืม อาร์ตโดพี่ชื่อเยลลี่ลูกตามาฝา
โอ้
ก ส่วนนี่ของโดนะ
โหขอบคุณครับพี่ชาร์ป
ส่วนนี่ของแก เอาไป
เออ
กินกันดีๆล่ะอย่าทะเลาะกันนะ
ได้ครับได้ครับ อืมเฮ้ย มีไส้ด้วยอืมอร่อยอ่ะ อ่ะทำไมไม่กินวะ
ก็มึงดูของกูดิจะให้กูกินได้ยังไงวะหมดอายุหรือเปล่าแล้วก็ไม่รู้เนี่ย
กูจะให้เยลลี่ลูกตามึงชิ้นหนึ่ง
จริงเหรอวะเพื่อน
แต่มึงต้องกินเยลลี่ลูกตาที่พี่ชาร์ปซื้อให้มึงให้กูดูก่อนหนึ่งชิ้น
อื้อหือ
อืม เดี๋ยวดิกินเลย เอองั้นแหละ อืม
กูทำตามสัญญานะมึงให้กูอะ
แอดกูมีความลับอะไรจะบอกเว้ย กูล้อเล่นเว้ย พี่เช้า
หืม
ผมอะได้ข่าวมาว่าอนิเมะดาบพิฆาตอสูรภาคสองอะกำลังจะเข้าพี่
เฮ้ยพี่ก็ชอบเหมือนกัน
ผมก็ชอบเหมือนกันพี่
ใครถามความเห็นแก หืม
ผมอะอยากได้ชุดกระดาบมากเลยอะถ้าผมได้มันนะผมว่าผมต้องตั้งใจเรียนแน่เลยอะ
อืมจัดไปน้องพี่จัดให้หนึ่งชุดใหญ่เลย
ผมก็จะตั้งใจเรียนเหมือนกันครับพี่
อย่างแกเนี่ยนะจะตั้งใจเรียนไม่ติดที่พี่วานนะจ่ายค่าเทอมให้ไปเลี้ยงควายยังจะดีสักกว่าเลย พูดแล้วอารมณ์เสียไปดีกว่า อ่ะนี่ดูดาบพี่ซื้อมาให้แล้วนะ
โอ้โห ของมากพี่โอ้โห อย่างสวยเลย โอ้
เอาส่วนนี้เสื้อคลุมนะ
ของมากครับพี่โอ้โห เสื้อคลุมด้วย
ส่วนนี้ของแก เดี๋ยวของแก
อืมสวย ได้ป่าวะ โอ้โห พอดีเลย
อะไรวะเนี่ยไม่ใช่เสื้อคลุม โอ้ เหมือนผู้หญิงเลยอะดาบก็สั้นเสื้อก็ใหญ่พี่ชาวครับทำไมดาบผมมันสั้นจังเลยอะแล้วเสื้อก็มาเป็นเสื้อคลุมเหมือนเขาด้วยอะพี่
ฉันอุตส่าห์ซื้อมาให้แกแกยังเรื่องมากอีก อยากได้เสื้อคลุมมากใช่ไหม
โอ้ยโอ้ยโอ้ย เฮ้ยพี่จะทำอะไรอ่ะ เฮ้ย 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 นิดนึง แล้วพี่จับเสื้อผมทำไมอ่ะ
เอาไปเสื้อคลุมที่แกอยากได้ ไป